สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการล้างไส้อ่อนนะคะ เพื่อจะเอาไส้อ่อนของหมูเนี่ยนะคะ หรือว่าไส้ตันเนี่ยไปต้มยำนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งไฟ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ของที่ต้องเตรียมก็มี ใบมะกรูด หอม หอมนะคะ ข่าตะไคร้นะคะ ก็สี่อย่าง แล้วก็มีไส้นะคะ ที่เราจะต้มกับเกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเดือดแล้ว เราก็ เทเกลือไปหมดเลย ใส่เกลือเสร็จ เท เทหอม นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด ก็ข่าลงไปเลย เทหมดเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝานะคะ เราก็ดูนะคะ น้ำเริ่มเดือดพุ่งแล้วเราก็ค่อยใส่ไส้ลงไปค่ะ เทลงไปเลย นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบนาทีนะคะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบนาทีค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ สี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำแรกไปทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวต้มอีกหนึ่งน้ำประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่สองนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ต้มเหมือนเดิมค่ะ เทเกลือลงไปค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เหมือนเดิมใบมะกรูด ตะไคร้ นะคะ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่านะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ไส้นะคะ ที่ต้มไปแล้ว อันนี้ต้มทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ น้ำที่สองนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาที เรามาดูกันนะคะ อันนี้เราก็ต้มครบแล้วนะคะ ทั้งสาม ทั้งสองน้ำนะคะ น้ำที่สองนี้ต้ม สิบถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเราก็จะไปต้มยำ เดี๋ยวเราจะไปต้มยำกันนะคะ หลังจากที่เราต้มไส้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มยำไส้ ไส้อ่อนหรือไส้ตันนั่นเองนะคะ ก็จะมี ไส้ มีของ มีใบมะกรูด หอมแดง ข่านะคะ ข่าอ่อน ข่าแก่ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก ผักชีใบยาว หรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็มะเขือเทศ วันนี้ชอบทานเห็ดใส่เห็ดด้วย แล้วก็มีพริก พริกป่นที่เอ่อคั่วเองนะคะ ใช้พริกเกลือตามมะนาว เกลือ แล้วก็น้ำปลานะคะ อ่ะ ก่อนอื่นตั้งน้ำให้เดือด นี่ต้มหม้อใหญ่นิดนึงนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่ ใส่ใบมะกรูดนะคะหอมตะไคร้ ใบมะกรูดเยอะไปตักออกได้นะคะ เมื่อกี้ลืมหยิบออก มะกรูดตะไคร้หัวหอมแดงนะคะทุบนิดนึงแล้วก็ ข่า สี่อย่างนะคะ ใส่เยอะไปมันจะขม เดือดสักพักนึงแล้วก็ใส่ ใส่เห็ดก่อนเลยเพราะว่าไส้เราต้มแล้วสุกแล้วนะคะใส่เห็ดเลยค่ะ นะคะใส่เห็ด อันนี้เป็นต้มแซ่บต้มยำนะคะ ใส่เห็ดด้วยเพราะชอบทานเห็ด ฝาไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ ค่อยใส่ไส้นะคะ พริกแกวจะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ พริกป่นจะใช้พริกที่เราคั่วเองเพราะมันจะหอมนะคะมันจะหอม ไส้ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต้มสองน้ำ เริ่มเดือด เริ่มเดือดแล้วนะคะ ปล่อยทิ้งให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็เราค่อยใส่ไส้ลงไปค่ะน้ำเดือดพล่านนะคะพอน้ำเดือดพล่านแล้ว พล่านแล้วนะคะเราก็นำ ไส้ลงไปใส่ค่ะ ตามด้วย มะเขือเทศผักชีใบยาวแล้วก็พริกสดนะคะ ใส่ค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ แล้วเราก็ดับไฟนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลาแล้วก็มะนาวตามมาเลยค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพีระหว่างนี้เราดับไฟแล้วนะคะหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็มะนาวเราจะใส่ข้างในหรือข้างนอกก็ได้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักใส่ ภาชนะ กัน แล้วนะคะเราก็ตักใส่ภาชนะ ค่ะก็เป็นต้มยำไส้ตันหรือไส้อ่อนที่มีใส่เห็ดด้วยใส่ด้วยนะคะแล้วแต่ชอบเนาะอย่างก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ